กราบสวัสดีสบายดีพ่อแม่พี่น้องมื้อนี้พบพ้อกับบ่าวสมหมายคือเก่าเนาะ ตอนนี้บ่าวสมหมายอยู่ที่สยามนะพี่น้องเด้ออยู่ที่สยามเนาะ บ่าวสมหมายได้พาพี่น้องมาเบิ่งชมบรรยากาศเนาะโอ้โหสวยงามอีหลีพี่น้องเอ้ยบ่าวสมหมายเห็นแล้วดีอกดีใจเนาะโอ้โหสุดยอดเลยนี่เบิ่งเอานี่พี่น้อง ต่างชาติเพิ่นแห่กันมาถ่ายรูปเต็มเลยเนาะ อ๋อบ่าวสมหมายบ่เคยเห็นเคยพ้อแนวนี้จักเทื่อเด้พี่น้อง นี่เนาะ คนแห่มาถ่ายรูปแห่กันมาป๊าดออนซอนอีหลีพี่น้องเอ้ยพี่น้องเอ้ยอยากให้พี่น้องได้เห็นได้ชมนำกันเนาะเดี๋ยวบ่าวสมหมายสิพามาเบิ่งบ่อนนี้เด้อพี่น้อง โอ้โหนี่ สวยงามอีหลีมาเบิ่งวิวกันไปนำกันเนาะนี่เนาะพี่น้องเนาะโอ้โหสวยงามขนาดเลยนี่เบิ่งรอบๆกันเลยเนาะพี่น้องโอ้โหโอ้โหพี่น้องไอคอนสยามแตกอีกแล้วพี่น้องเบิ่งเอามีแต่ต่างชาติมาทั้งนั้นเลยพี่น้องเอ้ยดูนี่ที่สยามสถานีรถไฟฟ้า บี ที เอส สายสีเขียวเด้อพี่น้อง สยามเนาะอยู่ที่สยามเนาะอืมมาเยอะจริงๆเลย นี่ก็จะออกมาอยู่ด้านนอกเด้อพี่น้องโอ้โหเบิ่งเบิ่งเบิ่งเอาพี่น้องพุ่นพุ่นน่ะอ๋อนี่คือสยามเด้อพี่น้องเด้อสยามมื้อนี้เป็นมื้อเขาดาวเนาะโอ้คนมาหลายอีหลีพี่น้องพุ่นน่ะเบิ่งเบิ่งเอาเบิ่งเอาโอ้โหจะแม่นหลายอีหลีมีแต่นักท่องเที่ยวทั้งนั้นเลยนี่โอ้โหนี่ อยากให้มาเบิ่งมาชมนำกันป๊าดโธ่มื้อนี้เป็นมื้อเคาน์ดาวน์เนาะ เที่ยงคืนเนาะพี่น้องมื้อนี้เนาะจัดหนักจัดเต็มเลยเพราะว่ามีคอนเสิร์ตนำพร้อมเด้พี่น้องเอ้ยอยู่ ชั้นสองนี่อยู่สยามนี่เนาะ แต่บ่ฮู้ว่าอิหยังมาเนาะ นักร้องคนใดมายังบ่รู้เลย อืม แตกตื่นกันมาเต็มหมดเลยนี่พี่น้องเอ้ย ป๊าดโธ่พี่น้องเอ้ยพี่น้องเอ้ย คือมากันเยอะจริงๆเลยนี่เนาะ ผมหลั่งมาหลั่งมาพี่น้องหลั่งมาเยอะมากเลยนี่ โอ้โฮ เนาะสยามพารากอนเด้อพี่น้องเอ้ยสยามสยาม อยู่ที่สยามเนาะ บ่ฮู้สิบรรยายจั่งใดมีแต่ว่าให้คนเบิ่งหลายๆพี่น้องเบิ่งคนเบิ่งหลายๆเอานี่ๆเบิ่ง คนมาหลายมีแต่ชาวต่างชาติทั้งนั้นเนาะ นี่ก็ก่อนสิเข้าเนาะก่อนสิซื้อตั๋วไปก็ ซื้อตั๋วไปเราก็สิกลับไปหมอชิตแล้วเนาะพี่น้องเนาะ โอ้โฮเบิ่งเอาที่สยามเด้อพี่น้องคนมาเต็มเลยครับ เยอะจริงๆอะ ไม่เคยเห็นคนเยอะขนาดนี้ เขามาทำอะไรกันนี่พี่น้อง นี่ โอ้โฮเบิ่งเอาเบิ่งเอา คือเยอะจริงๆเลยโอ้โฮ บรรยายไม่ถูก มีแต่ชาวต่างชาติมาเที่ยวมาหยังกันพี่น้อง โอ้โฮคนคนพี่น้องเอ้ยคน ลงมาหลายขนาด อื้อฮือ <coughs> สุดยอดเลยคน โอ้โฮ สยามพี่น้อง อยู่ที่สยามพี่น้อง